สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำหมูแดดเดียวนะคะ ก็จะใช้เป็นหมูส่วนสันคอหมูแท้นะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ หาซื้อได้จากร้าน ซี พี ใกล้บ้านนะคะ ถ้าไปซื้อในตลาดเราจะไม่ได้สันคออย่างนี้นะคะ เราจะได้หมูสันคอที่เนื้อแดงอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนนี้คือเขาจะมีน้อยนะคะ อันนี้นะคะซื้อมากิโลละ สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นเส้นนะคะ แล้วมาหมักตากแดดกันค่ะ เอาเส้นแบบขนาดที่เราต้องการนะคะ หั่นแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะดูแนวหมูนะคะ หมูเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราจะหั่นอย่างนี้ค่ะ เพื่อเวลาทอดเสร็จแล้วหมูจะได้ไม่แข็งแล้วก็ไม่เหนียวนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ทำเป็นเส้นลักษณะอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็ขออภัยนะคะที่ทาเล็บเพราะว่าเราเป็นช่างทำเล็บเนาะ ถ้าสีมาใหม่เราก็จะต้องทาก่อนที่จะทาให้ลูกค้านะคะ เพื่อที่เราจะรู้ว่าสีอันนี้มันติดทนไหมนะ นี่ค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะมาถึงขั้นตอนการหมักหมูนะคะ ใส่รสดีรสหมูนะคะ ไปครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ใส่เกลือปริมาณนี้นะคะ ปลายช้อนค่ะ ใส่ซอสปรุงรสตัวนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะใส่กระเทียมตามละเอียดนะคะ แล้วก็คลุกให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ ตากแดดในบริเวณที่มีลมพัดผ่านนะคะ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ หมูจะได้ไม่แข็งจนเกินไป นำมาทอดกันนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ น้ำมันไม่ต้องร้อนจัดนะคะ นำหมูลงไปทอดค่ะ ในระหว่างทอดนะคะ ก็ผัดไปผัดมาให้เขาสุกทั่วนะคะ จนกว่าหมูจะเป็นสีเหลืองทองแล้วก็ยกขึ้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สีสันก็น่าทานนะคะ เนื้อไม่แข็งจนเกินไปค่ะ